วันนี้พี่จะมาบอกเรื่องเอกสารที่เวลาเรานำเข้ามา เราต้องเตรียมเอกสารอะไรให้กับคนที่เขาจะเคลียร์ของออกจากท่าเรือหรือออกจากกรมศุลกากรบ้าง เอกสารอะไรที่เราต้องเตรียม พื้นๆเลยก็จะมี invoice packing list แล้วก็จะมี BL BL เต็มๆมันก็คือ Bill of Lading ใบตราส่งสินค้าของสายเรือ คือ invoice packing list เนี่ยมันออกมาจากคนขาย คนขายเขาจะเป็นคนออกให้ว่าเขาส่งสินค้าอะไรมาให้เรา แต่ bill of lading ตัวเนี้ย BL ตัวเนี้ย พี่จะพูดคำว่า BL แล้วกันนะ BL ตัวเนี้ย ทางสายเรือต้องเป็นคนออก แต่ว่าคนที่ติดต่อให้ออกก็คือเป็นผู้ขาย เวลาเขา book เรืออย่างเงี้ย book เรือแล้ว เขาก็บอกกับสายเรือว่าโอเค ฉันจะ book ไปวันที่นี้วันที่นี้ สายเรือเขาจะบอก schedule ไปให้นั่นแหละ เขาก็ต้องทำเอกสารตัวเนี้ยออกมาให้ด้วย ซึ่งการที่จะทำเอกสารตัวนี้ได้ ผู้ขายก็ต้องส่ง invoice packing list ไปให้สายเรือด้วย สายเรือก็ทำเอกสาร BL ตัวนี้ออกมา ได้ BL ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บ ของส่งออกมาแล้ว ทางผู้ขายเขาก็ต้องรวบรวม invoice packing list แล้วก็ BL ส่งมาให้เรา ส่งมาให้ผู้ซื้อคือตัวเรา ส่งมาให้เราเพื่อเราเตรียมไว้เพื่อจะเคลียร์ของตอนที่เรือมาถึง เคลียร์ของกับกรมศุลกากรนะคะ เคลียร์ของมาเข้ามาที่ site เรา แล้วประเด็นที่พี่จะพูดก็คือ BL ของเรามี 2 ประเภท มี Original BL กับ Surrender BL ส่วนใหญ่ที่พี่ทำอ่ะ พี่ก็จะเป็น Surrender BL เพราะมันง่าย Surrender BL ก็คือหมายถึงเราใช้ BL ตัว Copy เขาส่งมาเป็น PDF ไฟล์เราสามารถเอาไปให้แลกกับสายเรือว่าฉันจะเคลียร์ของออกเนี้ยได้เลย แต่ส่วน Original BL ทำในกรณีที่พี่ซื้อขายเป็น LC แล้วใน LC ระบุว่าเป็น Original BL อันนั้นอะ สายเรือเขาก็จะทำเป็น Original BL ก็จะได้คำสั่งจากคนซื้อนั่นแหละ ได้คำสั่งจากผู้ขายของให้เราอะที่เขาไป book เรือเขาจะบอกอ๋อตัวนี้เป็น Original BL สายเรือก็จะทำ Original BL ให้เรา พอได้ Original BL ผู้ขายเขาจะไปเอา BL จากสายเรือแล้วก็รวบรวมส่งมาให้เรา เราก็ทำการไปแลกกับสายเรือ แล้วก็มาเคลียร์กับกรมศุลกากร โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากขอให้เรียนรู้เยอะๆเนาะ ถ้าเรียนรู้เยอะเท่าไหร่ เราก็จะเก่งขึ้นเท่านั้น รู้เยอะทำเยอะมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่า มันก็มีอีกแง่นะ ถ้ารู้มากไป เราก็จะเหนื่อย แต่ว่าเรารู้ แต่เรารู้ไว้ แต่เราไม่ต้องเขาเรียกไง ไม่ต้องแสดงอวดรู้หรือว่าอะไรเงี้ย เราก็รู้ไว้ว่าโอเค ขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้ แต่ที่พี่ออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่อวดรู้นะ เพราะพี่อยากแชร์ อยากแบ่งปัน อยาก เพราะว่าคนที่ไม่รู้อ่ะ แล้ว ถ้าเขามีใครมาแนะนำเนี่ยเขาก็เหมือนมีลิฟต์แล้วเดินขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องงมหาอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบ เฮ้ยรู้เลย get อะไรอ๋อโอเค มันอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยคือเหมือน หัวหน้าเราหรือว่าผู้บริหารหรือว่าเจ้าของเขาก็เห็นโอ้คนนี้เก่งจังเลยอะไรเงี้ยรู้แบบไม่ต้องสอนเลยอย่างเงี้ยโอเค